สวัสดีครับ วันนี้มีคติธรรมคำสอนจากท่านพ่อลีธรรมทโรมาฝากครับ พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีระเมธาจารย์ หรือท่านพ่อลีธรรมทโร แห่งวัดป่าคลองกุ้ง และวัดอโศการาม ท่านเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน แม้ว่าจะมรณภาพเป็นเวลา ประมาณ ห้าสิบ ปีแล้ว แต่ พุทธศาสนิกชนก็ยังแวะเวียนไปที่วัดอโศการาม เพื่อ สักการะ สังขารหรือสรีระของท่าน ซึ่ง ยังประดิษฐานอยู่ที่ ศาลาหรือวิหารสุทธิธรรมรังสีจนถึงปัจจุบันนี้ คำสอนหนึ่ง ซึ่งท่านพ่อลีธรรมทโรได้สอนเอาไว้เป็นคติธรรมที่ควร นำมาเป็นกำลังใจในการพัฒนาตนเอง สร้างสรรค์ความสุขเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือคำสอนในเรื่องที่เกี่ยวกับ เรื่องของเขาเรื่องของเรา ท่านสอนเอาไว้ว่า อันความยุ่งยากทั้งหลาย ให้พิจารณาดูว่าความจริงแล้วนั้น มันเกิดขึ้นจากตัวเราหาได้เกิดจากผู้อื่น เมื่อเกิดขึ้นจากตัวเราก็ต้องแก้ไขด้วยตัวเราเอง อย่ามุ่งไปโทษที่ปลายเหตุ อันเป็นส่วนสุดท้าย เมื่อรู้ได้ว่าเป็นเช่นนี้ คนอื่นก็ไม่เกี่ยว เรื่องของเขาก็ไม่ใช่อะไรของเรา เรื่องของเราก็ไม่ใช่อะไรของเขา ทุกปัญหาความยุ่งยากทั้งหลาย ก็เป็นอันจบลง ไม่เหลืออะไรให้จิตคิดฟุ้งซ่านกังวลอีกเลย จากคติธรรมคำสอนนี้ทำให้หวนคิดว่า บ่อยครั้งที่เราเก็บคำพูดของคนอื่นมาคิด แล้วก็ทำให้เกิดความทุกข์ บ่อยครั้งที่เราไปเห็นการกระทำของคนอื่น แล้วก็หวนกลับมาคิดนึก ว่าทำไมเขาทำอย่างนั้น ทำไมเขาทำอย่างนี้ แล้วก็เป็นเหตุให้ตัวเองต้องเป็นทุกข์ มีความเดือดร้อนใจ จริงๆแล้วปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น อันเป็นความทุกข์ความกังวล ความว้าวุ่นในหัวใจนั้น ก็อย่างที่ ท่านพ่อลีธรรมทโรได้แสดงเอาไว้ได้สอนเอาไว้ว่าเกิดจากใจเราทั้งสิ้น พลันให้นึกถึงพุทธศาสนสุภาษิตเช่น อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน หรืออัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทุกปัญหา เกิดขึ้นที่ใจของเราก็แก้ที่ใจของเรา นั่นก็คือรู้จักปล่อยวาง ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ สวัสดีครับ